สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการปลดทุกข์เพิ่มสุขนะคะกับหมอฝนค่ะ
น้องซีมาค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะสำหรับเช้าวันใหม่นะท่านผู้ชมนะ
<coughs>
เช้าวันนี้นะเป็นวันอังคารที่เก้าเมษายนท่านผู้ชม
ค่ะ
เออวันอังคารที่เก้าเมษายนเนี่ยโอ้รอใจจดใจจ่อ
อืม
เรื่องเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะ อืมพรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้แหละ จะดูซิว่ารัฐบาลท่านจะออกมาแถลงกันว่ายังไง ผลการประชุมนะ
ค่ะ
แล้วก็เงื่อนไขอะไรต่างๆนะท่านผู้ชมนะ เพราะว่าเราก็รู้รู้กันอยู่ว่า ณ ปัจจุบันนี้เนี่ย ใครที่บอกว่าใช้คำว่าใครที่บอกว่าเอ่อเศรษฐกิจชะลอตัวช้าเอ่อเรายังไม่วิกฤตขนาดนั้น
อืม
ไม่รู้ว่าท่านเริ่มรู้สึกตัวกันแล้วหรือยัง ว่าเงินมันไม่มีแล้วนะ
อืม
เงินที่หมุนเวียนในระบบมันไม่มีแล้วนะ
ค่ะ
เอ่อเงินที่เอ่อลากหญ้าคนลากหญ้าเนี่ยจะต้องใช้จ่ายเนี่ย มันไม่มีกันแล้วนะถ้าหลายๆท่านอาจจะคิดว่า เอ๊ะเข้าไปซื้อทอง ตุนทองกันหมดหรือเปล่า อืม
ทองคำนี่ราคาฮือฮาทั่วโลกเลยนะ
คือตอนนี้พอไปตุนทองก็ไม่มีเงินไปซื้ออย่างอื่น
อืม ก็มีแต่ทองเต็มไปหมดนะคะ
เออนะ ก็มันมันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้สำหรับคนที่พอมีอยู่ แต่สำหรับคนที่คนที่เขาไม่มีอ่ะ อย่าคิดถึงเรื่องทองเลย เรื่องเอ่อจะกินหาเช้ากินค่ำยังไง เย็นนี้จะกินข้าวกับอะไรท่านผู้ชมมันไม่มีจริงๆนะ มันไม่มีจริงๆนะคะ ก็เรียกว่าเป็นอะไรที่เราจะต้องมานั่งรอดูกันนะท่านผู้ชมนะ วันนี้มีหลายๆเรื่องนะเอาเอาเรื่องเอาเรื่องที่เอ่อตลกก่อนแล้วกัน
อะไรคะ มีด้วยเหรอคะตลกนะ
เช้านี้ นะท่านผู้ชมเช้านี้หมออาจจะไม่ดูตลกสักหน่อยท่านผู้ชมบอกว่าทำไมเช้านี้มาหมอดูไม่แบบเอ่ออะไรอ่ะไม่สนุกสนานเลย
อืม
ท่านผู้ชม คุณป้าจาเป่าลืมชงกาแฟให้อีกแล้ว
เขา
ลืมชงกาแฟให้อีกแล้วนะ
เขาไม่น่าเรียกลืมนะอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำ
ก็ก็ลืมนั่นแหละ
เอาบางทีไม่ได้ทำคือไม่ได้ลืมไง
อ่ะรู้สึกทำไมรู้สึกเศร้ากว่าเดิมนะ นะฮะสิมาทำไมหมอรู้สึกเศร้ากว่าเดิมพอสิมาพูดเศร้ากว่าเดิม
ฮะ ไม่เขาทุ่มเทไปให้ตั้งใจไง
อืม
อืม
นะ อ่าโอเคก็ตามนั้นนะท่านผู้ชม ตามนั้น
ก็เป็นเรื่องดีอย่างน้อยเขาก็รัก ตั้งใจ
ใช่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 
อ่าเออ
แต่น่าเศร้าจังเลยนี่เรียกร้องความสนใจเอาอีกแล้วท่านผู้ชมเรียกร้องความสนใจ อีกแล้ว
เดี๋ยวก็มา
นะเช้านี้
เนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวห้านาทีเดี๋ยวก็มาละ
ก็นี่ไงก็ต้องพูดทีพูดทีก็ได้กินที <laughs> ไม่สนุกเลยกาแฟไม่มีท่านผู้ชม
เอารีบชงนะคะงานกร่อยแล้วนะคะ
นะ ใช่เห็นไหมพูดอะไรพูดไม่ค่อยออกอ่ะ
อืม
คือหัวมันไม่ลื่นอ่ะเออหัวมันไม่ลื่นไม่พออ่ะท่านผู้ชม
ถังเช่าสักสี่เม็ดวันเนี้ย
คือถังเช่าอ่ะมันไม่มีแรงอ่ะได้กินถังเช่าไปได้กินกาแฟไปเออได้กินเป่าอันไป ร่างกายมันแข็งแรงอ่ะเออเรี่ยวแรงมันมานะท่านผู้ชมนะ
อืม
เป็นการเรียกร้องความสนใจผ่านหน้าจอทีวีในทุกๆวันนะท่านผู้ชมอ่ะ เรื่องตลกตลกของเมื่อวานนี้ก็คือท่านนายกไปนคร
ค่ะ อืม
เอ่อชาวเกษตรกรเขาก็ต้อนรับ
ค่ะ
นะเขาก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้ราคายางอยู่แปดสิบห้าบาท
อืม
ถ้าต่ำกว่านี้จะไปปลูกทุเรียนละ
อืม
อ่าซึ่งทุเรียนก็ราคาดีท่านผู้ชม ก็ไม่เสียหายนะถ้าจะไปปลูกทุเรียน
อืม
นะแต่ก็เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวก็ซ้ำรอยหรอก อะไรนะคุณชัวนะ
ค่ะ
เอ่อโค่นยางปลูกมังคุด
เออ
อ่า ก็ถ้าอันไหนราคาดีก็เอาเอาตามนั้นท่านผู้ชมหมอไม่ว่าอะไรหรอก อันไหนที่ราคาดีต่อเกษตรกรไทย
อืม
นะ
แต่น่าแปลกนะคะวิธีคิดของ คนไทยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเห็นใครทำแล้วดีก็ทำบ้างสรุปแล้วล้นเกินตลาดก็ต้อง ล้มกันไปแล้วก็ไปทำอย่างอื่นมีแต่คิดตามคนอื่น แต่คิดเองไม่เป็น
อืม
คิดพัฒนาสิ่งที่เรามีอยู่ไม่เป็นนะคะ
อืม
ไม่ได้ทุกคนนะแค่เฉพาะบางกลุ่มบางคน
นะคะ ก็เรียกว่า ก็เรียกว่าเอ่อ อันนี้คือในส่วนของเมื่อวานนี้ที่ไป นะท่านผู้ชมยังไม่พอเมื่อวานนี้ที่เรื่องบอกเรื่องตลกตลกคือเมื่อวานนี้มีคนไปรับ นะ มีคนไปรับคนที่ คิดว่าไม่น่ามา ในฐานะที่เป็นสส
ค่ะ
ในฐานะที่เป็นรองหัวหน้าพรรค ไม่น่าเชื่อว่าจะมารับนายกด้วย
อืม
คนนั้นไม่ใช่ใครคุณชัยชนะ
ใช่ก็ไปปรากฏตัวอยู่นะคะ
คนที่มีฝีปากกล้าท่านผู้ชมนะคนที่มีฝีปากกล้า ท้วงทุกเรื่องเหมือนกันนะแต่ ไปต้อนรับนายก
ไปไม่ไปได้ไงอ่ะ
เออหมอนี่แบบโห ทำไมอะสิมาโดยปกติแล้วนะ ฝ่ายค้านจะไม่ไปต้อนรับฝ่ายรัฐบาล
เขาบอกว่ามันเป็นอันนี้ไงมันเป็นเขาเรียกอะไร พื้นที่เขา
อ่าเป็นพื้นที่เขาแต่ปกติไม่ว่าท่านนายกไปที่ไหนก็ท่านจะไม่เคยเจอฝ่ายค้านไปต้อนรับฝ่ายรัฐบาล
ใช่ อืม
แปลกนะท่านผู้ชมถ้าไม่คิดว่าแปลกล่ะ ท่าน คุณชัยชนะก็ออกมาบอกว่า แหม พื้นที่ผมแล้วก็อะไรคุณแม่คุณแม่เป็นอบจ
ค่ะ
อ่า นะก็เลยต้องมาต้อนรับท่านนายกในวันนี้
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือทำเพื่อผลประโยชน์ของคนในพื้นที่
ค่ะ
วันนี้ยังไม่เป็น รัฐบาล
อ่า
วันนี้ยังเป็นฝ่ายค้านอยู่
ค่ะ
เอ๊ะมันบอกอะไรอีกไหม
ก็วันนี้เป็นฝ่ายค้านไงฮะ
เออวันนี้เป็นฝ่ายค้าน
ไม่ได้บอกอะไรทำเพื่อคนในพื้นที่
อะไรอะไรไม่ได้หมายความว่า
แต่ถ้ามีโอกาสได้เข้าร่วมรัฐบาลก็ทำเพื่อคนในพื้นที่ไงแล้วก็ทำได้ดีมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเราได้เป็นรัฐบาลเราก็ทำอะไรก็ได้ไงนโยบายที่เรามีอ่ะเราสามารถที่จะแบบมีโอกาสทำได้มากกว่าการที่นั่งเป็นฝ่ายค้านมันทำไม่ได้เลย
เออ
อืม
ไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้อาจจะเป็นฝ่ายรัฐบาลก็ได้ใช่ไหม
พรุ่งนี้อาจจะไม่ใช่แต่มะรืนมาเรื่องก็ยังไม่รู้อยู่ดีอ่ะ
พอใช้คำพูดแบบนี้เสร็จปุ๊บนะ งานเข้านายกอีก
อืม
งานเข้านายก
ค่ะ
นายกบอกผมตอบเรื่องคอรมอเนี่ย
อืม
ไม่รู้กี่สิบรอบแล้ว
ค่ะ
นะ แต่พอก็เพราะว่าสร้างกระแสสร้างประเด็นแบบนี้นั่นแหละ
เหลือที่หนึ่งไง
เออยังเหลืออยู่ที่นึง
ท่านก็ ปรับคนเข้ามาให้มันเต็มซะจะได้จบไป
เออเออ เออนะเพราะมันยังเหลือที่อยู่ไงทางนักข่าวก็ต้องไปถามท่านอีกแหละว่าจะปรับเล็กปรับใหญ่คะ
อืม
ท่านนายกบอกยังไม่ปรับพูดกี่รอบกี่รอบแล้วยังไม่ปรับนะเออจะปรับเล็กปรับใหญ่คะ ถามรอบที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะท่านผู้ชมนะ เยอะไปหรือเปล่าไม่รู้นะเออแต่เมื่อวานนี้ทางท่านนายกเนี่ยโดน
ถามหลายรอบจัด
โดนถามหลายรอบแล้วก็หลายเรื่องมากเลยนะ นะเอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เอ่อตอนเนี้ยโหกระแสกระแสสังคมตีรัฐบาลตีท่านนายกค่อนข้างเยอะ
อืม
นะ เอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องพม่า เมียนมา
ค่ะ
นะที่เขามาขอจอดที่
แม่สอด
แม่สอด อืม ทางฝ่ายค้านก็ตีใหญ่เลย นะ ทำไมถึงให้ กองทัพหรือทหารอ่าเขาใช้อ้างถึงอย่างนี้เลยนะ ท่านต้องชี้แจงนะนะซึ่งทางท่านนายกก็ชี้แจงอยู่นะท่านผู้ชมนะเอ่อ ว่า ตกลงเนี่ยคือเขามาขอจอด เพื่ออะไร
อืม
อืมเพื่ออะไร มายักยักย้ายกองทัพเหรอหรือว่ามาย้ายข้าราชการหรือมาย้ายบุคคลหรือมาขนถ่ายหลักฐานขนถ่ายเงินทองหรืออะไรยังไง
อืม
อ่าท่านนายกต้องตอบนะ
<coughs>
เรื่องที่สอง เรื่องไฟป่า ท่านผู้ชม
มรสุมมากช่วงนี้นะคะ
อ่า มรสุมมากหนักหน่วงมากฝุ่นจับหนักมากช่วงนี้เชียงใหม่
อืม
มีคนถามว่าแล้วท่านนายกจะทำอย่างไร เออ ทางนางคนก็ยัง คนก็ยังไปเผาป่าอยู่นั่นทั้งทั้งที่พูดปากเปียกปากแฉะ คนเขาบอกว่าในเมืองไทยเนี่ยมันมีอยู่แค่ หนึ่งพันหกร้อย จุดก็จริงแต่ หนึ่งพันหกร้อย จุดก็เยอะนะ
เยอะเยอะ
เออ ถึงแม้ว่าข้างนอกเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นพม่าไม่ว่าจะเป็นลาว เก้าพัน จุด ห้าพัน จุดมันจะลอยเข้ามาในประเทศไทยเราก็ตามเถอะนะ เออแต่ถามว่าในเมืองไทยเราก็ยังห้ามปราม ห้ามปรามคนของเราไม่ได้เลย จะไปห้ามปรามพม่าลาวได้ยังไง คำถาม คำถามอีกท่านผู้ชม แล้ว การที่ เมืองไทย คือเราจะทำยังไงให้เขาหยุดเผาได้ แหมท่านผู้ชมขนาดคนในประเทศเขาเขายังต่อสู้ยังรบราฆ่าฟันกันอยู่เนี่ย ไปห้ามเขาเผาได้ไหม
ยาก
เออเขายัง เขายังควบคุมกันไม่ได้เลยนะปัจจุบันนี้
อืม
อืม แล้วท่านจะไปห้ามเขาเผา
ไอ้ที่เผานี่ก็ไม่รู้ว่าเผาเพื่อการเกษตรหรือว่า ฆ่ากันแล้วก็เผาเผาบ้านเผาเมืองอ่ะ
เออ
เออ
เราก็ไม่รู้อีกแต่
นะ
ลาวนี่เผาเพื่อการเกษตรแน่นอน แน่นอนนะเออ และยังไม่พออีกนะ โหฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตอนนี้เชียงใหม่เชียงรายเยอะแยะฝุ่นหนา จับไปหมดท่านผู้ชม เขาก็เริ่มถามหาและนายกอยู่ไหน
อืม
เออนายกอยู่ไหน นายกจะมาช่วยเราหรือไม่
อืม
นะท่านผู้ชมและยังไม่พอเรื่องนี้อีก เรื่องสงกรานต์ Soft Power Water World Festival ท่านผู้ชม อ้าวไม่เป็นตามพูดนี่หว่าเออเขาก็ตีกันมาอย่างนี้นะ
อ่ะ
ไม่เป็นตามพูดนี่หว่าไหนบอกยี่สิบเอ็ดวัน แล้วตกลงคือจะเริ่มเล่นกันเมื่อไหร่ ให้เราแต่งชุดลายดอกออกมาเล่นน้ำคนเดียวมันเก้อนะ
อืม
มันก็จะเขินหน่อยนะ เอ่อขวยเขินหน่อยนะโอ้มาปืนฉีดน้ำ แต่แต่
หันไปถนนโล่ง
ฉีดใครวะ
เออนะคะ
จะมีใครมาฉีดเราไหมนะ
อืม
อุ๊ยแอบซ่อนกันอยู่แล้วสิอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แล้ว จะไปฉีดเขานี่โดนด่าอีกนะบางที่ถ้าเขายังไม่เล่นเนี่ย
ถูกไง ถูกไง
คือต้องบอกว่าการโปรโมทยังน้อยไปไม่รู้ว่าส่วนหนึ่งเนี่ย
การประชาสัมพันธ์น่ะ
ใช่เป็นเพราะว่างบเพิ่งออกหรือเปล่ามันไม่ทันกัน
มันมีงบกลางนี่ทำไมไม่เอางบกลางออกมาประชาสัมพันธ์ไปก่อน
เอาไปใช้ยามอย่างอื่นแล้วไงแต่ปีนี้คุณบอกว่าคุณจะจัดยิ่งใหญ่ปีแรกและปีแรกล่มอ่ะหมอเลียบบอกจะจัดปีถัดไปให้ยิ่งใหญ่มันจะเป็นไปได้เหรอปีแรกคุณล่มไปแล้วอ่ะปีต่อไปใครจะเชื่อใจอ่ะ
เออ เออ ใช่
เออ
เนี่ยตอนนี้เนี่ยรัฐบาลโดน โดน ตีอยู่นะท่านผู้ชม และพูดตามตรงเลยนะในฐานะที่เราเชียร์ทางฝากฝั่งรัฐบาล นะคะ ท่านอย่า ทำเป็นเมินเฉยนะ ทำเป็นนิ่งนอนใจนะ ความเชื่อมั่นน่ะมันจะหดลง
อืม
นะคะเพราะของเดิมอ่ะที่เขาเชื่อมั่นคุณอยู่แล้วน่ะ นะ เขาก็พยายามสนับสนุนเราเราก็พยายามสนับสนุนท่านเต็มที่ แต่ผลงานมันยังไม่เกิดเลยไง
อืม
ทุกคนเฝ้ารอหนึ่งปี แต่นี่มันก็เจ็ดเดือนแล้วนะเหลืออีกแค่ห้าเดือนนะ
อืม
ผลงานเก่าผลงานใหม่ยังไม่เกิดผลงานที่คิดว่าจะเชิดหน้าชูตาหน้าเทศกาลได้ กลับด้อยเนี่ย มันจะกลายเป็นว่ายิ่งเสียเครดิตไปใหญ่ไปโตเลยนะ เห็นว่าช่วงนี้ท่านนายกท่านเดินทางลงใต้ โอเคแหละเพราะเกษตรกรนะ ภาคใต้ชาวสวนยางเนี่ยนะตอนนี้เนี่ย กำลังแฮปปี้กับราคายางที่มันสูงขึ้น ก็ต้องไปตีไปย้ำไปตอกหน่อยว่าเนี่ยฝีมือรัฐบาลนะ
อืม
นะ แต่พอท่านจบจากภาคใต้ไปแล้วท่านต้องบินขึ้นเชียงใหม่เชียงราย แม่ฮ่องสอน
ค่ะ
ท่านนายกคะท่านจะบอกว่ามีภารกิจอื่นไม่ได้เลยนะ
นี่ท่านยกเป็นวาระแห่งชาติท่านเคยพูดไว้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญที่ท่านต้องขึ้นไปอ่ะ
ท่านจะ ท่านต้องยกเลิกภารกิจอื่นเลย
ค่ะ
ถ้า ท่านไปเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นั่น ทุกอย่างจะแก้ไขได้ ทุกอย่างจะเบาบางลง ท่านอาจจะคิดว่าอุ้ยท่านนายกไปตรงนั้นเนี่ยมันจะไปได้เรื่องอะไรยังไงขึ้นมา
อืม
ท่านผู้ชม
ช่วยอะไรไม่ได้หรอกแต่จริงๆอ่ะแม่ทัพใหญ่ไปเองอ่ะ มันก็ดีกว่า
เพราะนายก
ใครก็ไม่รู้ไป
ไปอยู่ที่นั่นแน่นอนรองนายกก็ต้องไปอยู่ที่นั่น
ค่ะ
รัฐมนตรีก็ต้องไปอยู่ที่นั่น
อืม
เพราะเขากลัวปรับครม.เขาจะจัดเขาจะได้ไปจัดการไอ้ หนึ่งพันหกร้อย จุดที่เหลือ ที่ยังเผากันอยู่เนี่ยแก้ไขให้มันจบ
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือพม่าขอความร่วมมือมาเราก็ต้องขอความร่วมมือพม่าไป
อืม
ทำยังไงถึงจะหยุดเผา
ค่ะ
ขออนุญาตบินโดยการใช้เครื่องบินเราไปทำฝนหลวงให้ท่านเอาไหม แต่เขาอาจจะไม่ได้ต้องการนะเพราะเขาตั้งใจเผานะ
อืม
แต่ตรงไหนที่เป็นไฟป่านะ นะ ให้เราไปดับฝนให้เอาไหมยอมเสียเงิน เสียภาษีเราเงินภาษีเรา ไปดับไฟป่าให้ท่านเอาไหม เขาเราเข้าใจว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ยทางพม่าของท่านเนี่ยมันยังไม่ ยังสั่นคลอนอยู่ ยังควบคุมอะไรไม่ได้ แต่ผลกระทบมันมาที่เราหรือว่ายังไงท่านจะรอให้ รอฟ้าฝนเป็นใจ รอพายุเข้า เนี่ยซึ่งมีข่าวมาว่าเออก็เหมือนจะมีพายุเข้า
อืม
รอให้ ท้องฟ้าเทวดาฟ้าดินช่วยเหลือ
ไม่จากไม่ต่างจากรัฐบาลชุดที่ผ่านมา ถ้ารอเทวดาฟ้าดินอย่างนั้น
ถูกไง
รอให้ราคามันขึ้นเอง เดี๋ยวมันก็ขึ้น ไม่รู้ใครพูดไว้อะ
ถูกไงและเราจะต่างอะไรกับรัฐบาลก่อนหน้า นะคะ อันนี้เริ่มเป็นเสียงบ่นแล้วนะท่านผู้ชมนะเริ่มเป็นเสียงบ่นกันเข้ามานะ ต้องงั้นต้องมาดูแล้วแหละท่านผู้ชมว่าเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะตอนนี้สถานการณ์ไปถึงไหนแล้ว
อืม
นะเช้านี้ค่ะ เหมือนเปิดภาพซ้ำๆทุกวัน <laughs> ทุกวันทุกวันทุกวัน
ค่ะ
ท่านผู้ชมเชียงใหม่ อันดับหนึ่ง
อืม
ชัดเจนนะ
สามร้อยหกสิบหก
เออสามร้อยหกสิบหก
ค่ะ
อันดับหนึ่งของไทยและอันดับหนึ่งของโลก
อืม
ท่านผู้ชมเชียงใหม่ค่ะ นะประเทศไทยค่ะ มากกว่าอินเดียอีกค่ะนะ
ปีนี้ไทย
มากกว่าเดลีนะ
ปีนี้ไทยนี่นำมากเลยนะคะ
เออ
อ่า
เราติดอันดับหนึ่งถ้าตลอดทั้งเดือนนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ย ไม่ไหวนะ ไม่รู้จะพูดยังไง นะเนี่ยทั้งแดงทั้งม่วงม่วงหมดนี่พูดเหมือนเดิมเมื่อวานเป๊ะ มีทั้งแดงมีทั้งม่วง ม่วงใสกับม่วงมนนะ ที่หนักสุดคือที่เดิมค่ะ ใช้คำว่าที่เดิม
เชียงใหม่
เชียงใหม่ เชียงใหม่ท่านผู้ชม แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือมันฝุ่นมันคละคลุ้งไปหมดเลย ฝุ่นคละคลุ้งไปหมดนะ สภาพอากาศสภาพ สุขภาพของคนในพื้นที่ แย่ลงนะท่านผู้ชม แย่ลง คนที่เป็นเห็นบอกว่าคนที่เป็นหอบหืด คนที่เป็น โรคต่างๆนานา ท่านผู้ชม มันมากขึ้นอ่ะเข้าโรงพยาบาลมากขึ้นแล้ว มีข่าวมาว่าอะไร อาจารย์ม.เชียงใหม่ เป็นมะเร็งกันตั้งกี่คนแล้ว สามสี่ คนแล้วอะ
อืม
ทั้งทั้งที่อายุอานามยังไม่เท่าไหร่ท่านผู้ชม สามสิบกว่าสี่สิบกว่าเงี้ยเป็นมะเร็งปอดอะ และเป็นอาจารย์ด้วยในเชียงใหม่อะเป็นคนที่มีความรู้อะ นั่นเขาเป็นอาจารย์อะ เขามีความรู้อะเขายังเป็นมะเร็งปอดและคนปุถุชนธรรมดาทั่วไปอะจะไม่เป็นเหรอ จะไม่เป็นเหรอเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะต้องมีการศึกษามา มะเร็งปอด เพิ่มจำนวนเท่าไหร่ ในคนจังหวัดนี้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  แน่นอนทางสาธารณสุขเขาต้องทำสถิติของเขาไว้อยู่แล้วท่านผู้ชม มันไม่ไหวนะ ถึงเวลาหรือยัง ที่ ท่านนายกคะยังย้ำนะท่านหมดจากนครไปแล้วเนี่ย ท่านต้องทิ้งภารกิจอื่น ขึ้นเหนือ ใครจะมาตราปรามาสว่าโอ๊ยมาเจอทักษิณหรือเปล่า
อืม
อย่าไปสนใจ ขึ้นเหนือค่ะ นะขึ้นเหนือ ไปแก้ไขปัญหาฝุ่นควัน ท่านจะได้ใจเชียคนเชียงใหม่ไปอีกเยอะ ท่านอย่าคิดว่าเอ้ยก็ตัวเลขเอ่อคนเลือกของทางเชียงใหม่ลดลงนี่ ท่านจะเอาให้เหลือศูนย์เหรอคะจากจากสองอ่ะ
นะคะ
เอาให้เหลือศูนย์เหรอคะทั้งทั้งที่มันเป็นฐานที่มั่น ของพรรคพรรคเพื่อไทยอยู่เดิม นะขึ้นมาเช้านี้เนี่ยขึ้นมาบ่นท่านผู้ชม ภาพเพิ่มไม่เท่าไหร่อ่ะบ่นอย่างเดียวเลย นะอ่ะ แม้กระทั่งเขาบอกว่าคนที่ต้องดูแลเกี่ยวกับเรื่องฝุ่นควัน แม้กระทั่งทางผู้ว่าเอง ก็มีการต่อล้อต่อเถียงนะมีวิวาทะกับทางสื่อ นะท่านผู้ชม สื่อท้องถิ่น นะอ่ะไปดูกันในส่วนของวิวาทะกับสื่อท้องถิ่นนะคะเอ่อเป็นอันที่สองที่ส่งไปนะตั้งแต่อันที่สองที่ส่งไปเลยนะเจ้าหน้าที่นะเปิดเลยจ้ะ อืม
กับข้อมูลที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริง และการสื่อสารนั้นน่ะควรจะทำแบบสม่ำเสมอ เพื่อให้ประชาชนได้เรียนรู้ตระหนัก แล้วก็ป้องกันตนเองจากปัญหาที่มันเกิด ก็คือไฟป่าแล้วก็ฝุ่นควันที่เกิด ณ ปัจจุบันนี้เรายังเห็น การสื่อสารที่ สร้างความแตกแยกเสมอจากหน่วยงานภาครัฐ บอกให้สื่อมวลชนนำเสนอข่าวอย่างสร้างสรรค์ เราก็สร้างสรรค์กันทุกวันนะคะ เพื่อเตือนประชาชน ต้องขอบคุณคณะแพทย์ด้วยซ้ำไปที่ เขาพยายามสื่อสารการช่วยเหลือประชาชน สื่อสารว่ามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นจริง เยอะมากน้อยแค่ไหน รวมไปถึงนายแพทย์รังสฤษดิ์ซึ่งดูแลทางด้านหัวใจ ท่านออกมาประชดประชันว่าให้เราหยุดหายใจกัน เพราะท่านทนไม่ไหวแล้ว เนื่องจากผู้ป่วยที่รักษากับท่านเนี่ย เยอะเพิ่มขึ้นและก็มีอาการกำเริบ อยากเห็นการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา จากหน่วยงานภาครัฐ หยุดกระแนะกระแหน การนำเสนอข่าวเสียที เพราะ เราอยู่กับฝุ่นมาเป็นสิบปีแล้ว มากกว่านั้นด้วย คุณแม่ดิฉันเองก็เสียชีวิตเพราะมะเร็งปอด มาเดินอยู่ในเชียงใหม่นี่แหละ แล้วก็ถูกกระตุ้นด้วยฝุ่นเล็กๆตัวเนี้ย ต้องเข้ารับโรงรับการรักษาที่โรงพยาบาลมหาราช ปัญหาเนี้ย ควรต้องตระหนัก แล้วบอกกล่าว ไม่ใช่แก้ตัวไปวันๆ หรือโมเดลไปวันๆ ขอความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐ ให้นำเสนอข่าวสารที่เป็นจริง ฝุ่นหนาขนาดนี้ขาวขนาดนี้มองไม่เห็นแม้กระทั่งดอยสุเทพ คุณยังออกมาบอกว่าวันนี้เชียงใหม่อากาศดี คุณใช้อะไรคิดเหรอ ขอร้องนะคะว่าการสื่อสารมันต้องตรงไปตรงมาไม่ใช่โกหกไปวันๆหนึ่ง เพราะไม่อย่างนั้นคนเหนือก็จะตายเพราะฝุ่น การแก้ไขปัญหามันก็ไม่เกิด เรากำลังจะมีพรบสะอาด แต่ถามว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่ เถียงกันอยู่ในสภายังไม่จบ หมอแต่ละคนที่ออกมาพูดเนี่ย บางท่านก็พูดจริง บางท่านก็พูดแบบกระแนะกระแหน หรือบางท่านก็หมกเม็ดข้อมูลไว้ มันไม่เกิดประโยชน์อะไรหรอกถ้าเราไม่พูดความจริงนะคะ ขอความร่วมมืออะไรเกิดก็บอก แล้วก็บอกประชาชนว่าให้ป้องกันตนเอง ไม่ใช่เดินเปิดหน้ากากขี่จักรยานหรือเที่ยวเดินไปบอกใครต่อใครว่าเชียงใหม่สะอาด นักท่องเที่ยวมาเขาก็มาแล้วเราก็ต้องบอกเขาว่าให้เขาระวัง ไม่ใช่ไปโกหกเขาว่าอากาศเชียงใหม่ดีแล้วให้รีบมามันไม่ใช่ มันต้องบอกว่าปีเนี้ยมกราถึงเมษาเนี่ยอากาศเราไม่ดี แต่เราสามารถเที่ยวได้ เที่ยวแบบไหน เที่ยวแบบป้องกันตนเอง ไม่ใช่ว่าผู้สื่อข่าวไม่ได้อยากให้นักท่องเที่ยวมา แต่เราต้องคำนึงถึงประชาชนในพื้นที่ก่อน ทุกคนต้องมีสุขภาพที่ดีก่อน แล้วเราถึงจะต้อนรับนักท่องเที่ยวได้อย่างดีด้วยรอยยิ้ม ด้วยหน้าตาที่สดใส ไม่ใช่ว่าต้องมาใส่หน้ากากกันตลอดปีตลอดชาติแบบนี้ พ้นโควิดแล้วยังต้องมาใส่หน้ากากป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่เนี่ย คือเราต้องพูดความจริงกันอะไม่ใช่โกหกกันไปวันๆอะขอบคุณมากเลยค่ะ
ใครโกหกคุณ ใครโกหกคุณที่ถามเนี่ยถามผมหรือถามใคร
ดิฉันถามหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยนี่แหละค่ะ
อ่า อย่างนี้นะ
ถามว่าผู้ป่วยจำนวนเยอะก็ต้องบอกว่าจำนวนเยอะ
อ่าพอละพอละเดี๋ยวเดี๋ยวจะตอบให้ เดี๋ยว
อากาศไม่ดีเราก็ต้องบอกว่ามันไม่ดีค่ะ
ในที่ประชุมคณะกรรมการ ฝุ่นควันไฟป่าเนี่ย มีสื่อมวลชนอยู่นะ ผมตั้งคณะกรรมการเรื่องประชาสัมพันธ์ อยู่ในนั้นเป็นเรื่องเป็นราว แล้วก็ทุกคนมีข้อมูลที่เอาไปเขียนข่าวได้เองเลย ไม่มีใครบังคับใครให้ได้หรอก ว่าจะต้องบอกให้ไปเขียนข่าวในทางอะไรนะ โลกสวยอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีหรอกครับ
นะท่านผู้ชมนะก็เรียกว่า เอ่อก็ควรจะสื่อสารให้มันเป็นเป็นเรื่องจริงอันนี้ก็เห็นด้วยนะเหมือนที่เราสื่อสารกันอยู่ทุกวันอะฝุ่นนะเอ่อเชียงใหม่ช่วงนี้ไม่น่าไปนะสำหรับนักท่องเที่ยวไทย
ค่ะ อืม อืม
นะนักท่องเที่ยวต่างชาตินะก็จริงๆคุณก็ควรจะโปรโมทให้เขาประชาสัมพันธ์เขาว่าคุณควรจะใส่หน้ากากนะดูแลตัวเองด้วยนะ
ค่ะ
แต่ปัญหาคือคนในพื้นที่ที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะที่เขาจะต้องดมสูดฝุ่นควันน่ะทั้งวี่ทั้งวันน่ะ ถามว่า จะให้เขาดูแลตนเองอย่างไร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ จะทำยังไงอ่ะเพื่อให้ลดปริมาณฝุ่นลงได้ นะลดปริมาณฝุ่นไม่ให้มันเอ่อมีผลกระทบกับเรื่องสุขภาพของเขา
อืม
นะท่านผู้ชม ถามว่ามันก็เป็นความอัดอั้นนะนะอันนี้เขาพูดมาเขาก็พูดถูกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะ มันก็เป็นการเผาอะ เผาคนไทยเรายังตีมือห้ามเผาไม่ได้เลย ต่างประเทศเราจะไปตีมือให้เขาหยุดเผายังไง
อืม
อันเนี้ยเราก็ต้องมานั่งเข้าใจด้วยเพราะว่าจะแก้ไขปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่แก้ไขปัญหาในระดับ ระดับ เอ่อประเทศเรานะ
อืม
มันเป็นระหว่างประเทศ
ค่ะ
นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่หมดนะที่เขาต่อรอต่อเถียงวิวาทะกันซึ่งเรายังอยากฟังต่อท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวมาฟังกันต่อในช่วงหน้าค่ะ